ขอเจริญพรอาตมาภาพพระธาราทรชัยแสง หรือว่า เอ็น บี ไอ สิบเอ็ด ซึ่งวันนี้หลวงพี่อาร์มจะได้มาเชิญชวน ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมทำบุญผ้าป่ามหากุศล เพื่อที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ความดี ให้แก่เด็กแล้วก็เยาวชน เด็กเยาวชนนั้นเปรียบเสมือนกับเมล็ดพันธุ์ของชาติของสถาบันหลักนั่นคือสถาบันครอบครัว ดังคำกล่าวที่ว่ารากฐานของตึกนั่นก็คืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา แต่รากฐานของชาตินั่นก็คือเยาวชน ที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตขึ้น ให้เป็นให้ความร่มเย็นแก่สถาบันหลักคือสถาบันครอบครัว เด็กเยาวชนนั้นจะเติบโตขึ้นเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้นั้น ก็ต้องอาศัยปุ๋ยที่ดี มีน้ำเลี้ยงที่ดี ปุ๋ยที่ดีนั้นคืออะไร คือคุณธรรมแล้วก็จริยธรรม ที่เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ สนับสนุนเยาวชน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจของเด็กและก็เยาวชน คุณธรรมคือคุณงามความดีที่ปลูกฝังอย่างรากลึกลงในจิตใจของเด็ก เพื่อให้เด็กนั้น มีจิตสำนึกที่ดี คือมีความกตัญญูมีน้ำใจ รักษากฎระเบียบ และสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการเป็นบรรพชน หรือว่าการเป็นสุภาพชนให้ผู้คนได้พบเห็น เมื่อเด็กมีจิตสำนึกที่ดีด้วยคุณธรรมที่ดีงามแล้ว ก็จะละอายชั่วกลัวบาป นั่นก็คือหนึ่งการมีหิริ คือความละอายแก่ใจ และโอตัปปะคือเกรงกลัว ที่จะกระทำความชั่วนั้นๆ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณธรรมเกิดขึ้นในจิตใจของเด็กและเยาวชน สิ่งที่จะตามมานั่นก็คือจริยธรรม คือข้อปฏิบัติให้ถึงคุณงามความดี และก็ตามคำรองของคุณธรรมนั้นที่ได้ตั้งเอาไว้ คือการทำดีด้วยการแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ และมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ สละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม จะทำให้ดีเก่งกล้าขึ้นในอนาคตจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีงาม และที่สำคัญเด็กจะเป็นสุภาพชน ให้ผู้คนได้พบเห็น และโดยการแสดงออกจากตัวของเขาเอง ในจิตใต้สำนึกของเขาเอง โดยการประพฤติปฏิบัติ หรือว่าเป็นการแสดงออกทางด้านกายวาจาแล้วก็ใจที่ดีที่งามที่จริง เมื่อเด็กมีคุณธรรมและจริยธรรมในจิตใจของเขาเองแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นมาโดยปริยาย นั่นก็คือศีลธรรมที่จะเป็นเกราะป้องกัน เพื่อให้เด็กนั้นตั้งมั่นในคุณงามความดี ไม่ประพฤติในทางที่ชั่ว และเขานั้นจะยึดในกฎระเบียบจะเคารพกฎหมาย และที่สำคัญเด็กจะอยู่ในจารีตประเพณีที่ดีงาม และเด็กก็จะเติบใหญ่เป็นต้นกล้าที่มีแต่ความร่มเย็น ให้ความร่มเย็นกับสถาบันหลักคือสถาบันครอบครัว และก็แผ่กว้างขยายออกให้สู่สังคมได้รับผลประโยชน์ และส่วนนี้ที่เราทุกคนทุกท่านได้ร่วมบริจาคเพื่อร่วมทำบุญโดยการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดี สร้างต้นกล้าให้แข็งแรงและเติบโตงอกงามด้วยจริยธรรมและก็คุณธรรม และเด็กเยาวชนจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็นให้กับประเทศชาติ และประเทศชาติ ก็จะได้รับความร่มเย็นในอนาคต และสิ่งนี้จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่มีศีลธรรมอย่างแท้จริง ขอเจริญพร